สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่สี่แยกโคลงเต้านะครับ เมืองศรีสะเกษนะครับ ตรงไปทางหน้าจะเป็นตลาดต้นบักเกือนะครับผมเดี๋ยวเมย์จะพาชมบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านนะครับผม ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ชมบรรยากาศการเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ บรรยากาศตอนเลิกงานรถกะสิหลายแน่นะครับ ทางหน้าฝั่งซ้ายมือจะเป็นตลาดต้นบักเกือนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็สิเป็นทางรถไฟนะครับด้านหน้า ตรงสี่แยกตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตลาดนะครับแต่ว่า เขาบ่ให้เลี้ยวเข้าไปนะครับเป็นเดินรถทางเดียวนะครับ ตอนนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ สี่แยกหน้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นตลาดสดของเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ เฮาสิตรงไปทางหน้านะครับ ตรงไปทางหน้าน่าจะเป็น สถานีตำรวจนะครับ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สี่แยกไฟแดงทางหน้า ฝั่งขวามือจะเป็นชุมชนทุ่งนาดีนะครับ นี่คืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับด้านหน้านี่จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสถานีตำรวจนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับภาคเกษตรตรงไปเรื่อยๆนะครับ ครับสี่แยกไฟแดงนะจะตรงไปนะครับข้างหน้า แถวนี้ก็จะเป็นเขต ชุมชนท่าเรือนะครับ ชุมชนท่าเรือชุมชนมิ่งเมืองนะครับ จะมีต้นยางใหญ่นะครับแถวโซนนี้นะครับ ด้านข้างก็เป็นร้านผลไม้นะครับตามฤดูกาล ทางหน้าเป็นโรงเรียนมิ่งเมืองนะครับโรงเรียนเทศบาลหกนะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือสิมีต้นยางใหญ่นะครับ ทางหน้าจะเป็น สะพานท่าเรือนะครับแต่ตอนนี้ปิดนะครับปิดก่อสร้างสะพานใหม่นะครับ ต้องใส่ทางเบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ บ่ฮู้ว่าสิ สร้างเสร็จตอนใดนะครับแต่ในโครงการเสร็จประมาณเดือนสิงหานะครับตอนนี้เดือนเมษา ก็บ่รู้ว่าสิเสร็จทันบ่นะครับเราก็ใส่ไปทางซ้ายก่อนนะครับ ตรงไปทางหน้าจะเป็นประมงจังหวัดนะครับศรีสะเกษประมงจังหวัดศรีสะเกษแต่เราจะเลี้ยวขวา ไปทางเบี่ยงนะครับ เพื่อที่จะทะลุไป ตำบลน้ำคำนะครับ ทางก็จะครุขระแน่นะครับเพราะเป็นทางเบี่ยงใช้ชั่วคราวนะครับตรงนี้ รถก็จะหลายนะครับเฮาก็ใส่ ความเร็วแบบพอดีนะครับบ่ต้องฟ้าวเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับ ทางเลี่ยงนี่ก็จะเป็นทางสูงชันแน่นะครับก็ต้องเว้นระยะห่างให้พอเหมาะครับ มีรถไฟฟ้าวู่หลิงด้วยนะครับเนี่ยโอ้ ครับก็ค่อยๆเดินทางกันไปนะครับ ปกติก็สิเดินทางเส้นนี้นะครับประจำนะครับก็ค่อยๆเดินทางไปนะครับทางสูงชันเดี๋ยวเพื่อป้องกันรถไหลใส่กันเราก็เว้นระยะห่างแน่นะครับ แต่ถ้าคันใดฝ่าวเขาก็ติดป้ายอยู่ว่าห้ามแซงนะครับ คันใดฝ่าวบางเทื่อมันก็แซงไปก่อนก็มีครับแต่มันก็อันตรายเด้อครับอย่าไปทำอย่างนั้นเด้อครับเขาห้ามแซงก็คือจะบ่แซงจะดีกว่านะครับ เห็นบ่ครับยังมีแซงขึ้นมาคืออันตรายนะครับเราขับรถเราต้องมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางนะครับเราจะ แซงขึ้นไปก็อันตรายนะครับ บ่ ไม่น่าจะแซงนะครับ ครับที่เขาก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปข้างหน้า เห็นบ่ครับแซงขึ้นมาก็มาอยู่ซ้ำนี้คือเก่านะครับ มันมันไม่ได้ไปเร็วกว่าเราเท่าไหร่นะครับ เพื่อความปลอดภัยเรามาช้าๆจะดีกว่าครับแซงมาก็มาติดน้ำกันอยู่นี่คือเก่าครับ ครับแซงมาเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ โอเคเราก็เดินหน้าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสามแยกเอสแบกศรีสะเกษนะครับด้านซ้ายมือเป็นปตทปั๊มปตทท่าเรือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลี้ยวขวาจะไปอำเภอยางชุมน้อยก็ไปอุบลนะครับไปอำเภอเขืองในไปจังหวัดอุบลราชธานี เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปอำเภอราศีไปจังหวัดยโสธรได้เหมือนกันนะครับ ฝั่งขวาก็ไปยโสได้ฝั่งซ้ายก็ไปยโสได้คือกันครับผม ยโสธรฝั่งอำเภอยางชุมน้อยนะครับไป ทาง ซ้ายมือกับยโสธรฝั่งอำเภอราศีสไลยนะครับ ก็เลี้ยวขวานะครับ มื้อนี้แดดดีนะครับ ขนาดห้าโมงกว่าๆแล้วเด้ครับนี่ห้าโมงแลงกว่าๆแล้วครับ ยังแดดอยู่เลย เส้นทางนี้คันน้ำไหลน้ำท่วมอยู่เด้ครับนี่สูงๆนะครับน้ำเคยท่วมอยู่นะครับ เลี้ยวขวานั้นไปยางชุมน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะตรงไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ฮอดหมู่บ้านแล้วครับ บ้านโนนนะครับ บ้านโนนสวนป่าตำบลน้ำคำนะครับ อีกสักหน่อยก็จะถึงบ้านแล้วครับ ครับด้านข้างก็มีนี่ครับเป็นร้านค้านะครับ ทางง่ายก็จะเป็นหกแยกนะครับ ชะลอดูรถก่อนนะครับ โอเคปลอดภัยก็เดินทางต่อไปนี่เป็นศาลากลางหมู่บ้านโน่นนะครับหมู่สิบสามนะครับ กิจกรรมต่างๆ ครับฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ